ข่าวดีอิสราเอลต้องการแรงงานเพศหญิงจำนวนมาก ปีหน้ามีแนวโน้มเปิดรับสมัครอย่างแน่นอน ทำไมผมบอกแบบนั้น เดี๋ยวไปรับชมรายละเอียดกันในคลิปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าข่าวนี้ผมวิเคราะห์ข้อมูลเอาเองนะ ไม่ได้เป็นข้อมูลจากหน่วยงาน ที ซี Thailand ใดๆทั้งสิ้นนะครับ หากคุณต้องการข้อมูลที่เป็นทางการแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องไปติดตามข้อมูลที่หน้าเพจ ที ซี Thailand เท่านั้นนะครับ โอเค ผมขอเริ่มจากการที่เจ้าหน้าที่นะครับ ได้ประกาศเรียกคิวสัมภาษณ์ของผู้หญิงนะครับ ใน ที่จะสัมภาษณ์ในเดือนสิงหาเนี่ย ในชุดแรกนะครับ เขาเรียกจำนวน สี่ร้อย คน ซึ่ง สี่ร้อย คนที่เขาเรียกเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ เพราะปกติจะเรียกประมาณ สองร้อย คนนะครับ แล้วก็ สาม เดือนเนี่ยจะเรียกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นที่น่าประหลาดใจนะครับ ว่าเรียกเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ได้อธิบายในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ว่าพอเรียกเยอะขนาดนี้ อ๋อ ก่อนที่เราจะไปอธิบายกันนะครับ อขอแจ้งผู้หญิงก่อน เผื่อผู้หญิงรุ่นที่ สิบสาม เพิ่งมาเห็นนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เรียกหมายเลข เจ็ดแปดเจ็ดหกเก้า นะครับ ถึงหมายเลข เจ็ดเก้าหนึ่งหกแปด นะ ให้คุณรีบเข้าไลน์กลุ่มนี้ด่วนเลยครับ สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปแล้วทำตามที่เจ้าหน้าที่บอก คุณยังมีเวลาถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหานะครับ ยังพอทันอยู่ โอเค เรามาอธิบายกันต่อนะ จากที่ในคลิปก่อนนะครับ ผมได้บอกว่าเลขลำดับสุดท้ายของรุ่นที่ สิบสาม เป็นหมายเลข แปดสองแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เลขลำดับล่าสุดที่เจ้าหน้าที่ประกาศครั้งแรกนะครับ ไปตกที่หมายเลข เจ็ดเก้าหนึ่งหกแปด นะครับ ลำดับคิวคงเหลือนะครับ ผมก็คำนวณให้ว่าเหลือคิวผู้หญิงอยู่อีก สามพันหกร้อยสามสิบสอง คนที่ยังไม่ถูกเรียกสัมภาษณ์นะครับ ทีนี้ผมก็เอามาเข้าสูตรคำนวณของผมนะครับ ผมก็คำนวณออกมาได้นะครับว่า น่าจะเรียกนะครับผู้หญิงมาสัมภาษณ์หมดภายใน หนึ่งจุดห้า ปี หรือว่าประมาณปีครึ่งนะครับ อันนี้คือคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลไว้นะครับ ทีนี้ วันเมื่อวานนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็สร้างเซอร์ไพรส์อีกนะครับ มีการเรียก รุ่นผู้หญิงเพิ่มมาอีกนะครับ แล้วก็แน่นอนครับเรียกมากถึง สี่ร้อย นะครับ ก็คือเป็นหมายเลข เจ็ดเก้าหนึ่งหกเก้า ถึงหมายเลข เจ็ดเก้าห้าหกแปด นะครับ คุณต้องเข้ากลุ่มไลน์ตัว ซี เอ ดี เหมือนกันนะ ต้องเข้าภายในวันที่ สิบเจ็ด สิงหานะครับ สแกน คิว อาร์ Code ตัวนี้แล้วก็เข้ากลุ่มตามที่เจ้าหน้าที่กำหนดนะครับ ใครที่เข้าไม่ได้เข้าไม่เป็นคอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปช่วยให้นะครับในกลุ่มชุดที่สองของเดือนสิงหาเนี่ยยังพอมีเวลาเนาะเพราะถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหานะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้ทั้งสองกลุ่มนะครับที่เจ้าหน้าที่เรียกกลุ่มละสี่ร้อยรวมเป็นทั้งหมดแปดร้อยเดือนสิงหาเดือนเดียวนะครับเรียกมากถึงแปดร้อย คุณก็คิดดูแล้วกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแสดงว่านายจ้างมีความต้องการเพศหญิงจำนวนมากแน่นอนนะครับซึ่ง อันนี้ไม่ต้องไปให้ใครมาบอกหรอกครับเราเห็นตัวเลขจากที่เจ้าหน้าที่เขาประกาศเรียกคิวสัมภาษณ์ขนาดนี้ครับดังนั้นก็แจ้งให้ผู้หญิงทุกคนทราบเลยนะครับว่าโอกาสของคุณที่จะ มีการรับสมัครเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณปีหน้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเดือนต่อๆไปยังคงยอดสี่ร้อยหรือว่าแปดร้อยอีกไหมถ้ามีเยอะขนาดนี้เนี่ยปีหน้าได้ลุ้นรับสมัครอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมมาสรุป รุ่นผู้หญิงนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับ เลขลำดับสุดท้ายของรุ่นนะครับแน่นอนครับแปดสองแปดศูนย์ศูนย์เลขลำดับล่าสุดที่ถูกเรียกสัมภาษณ์นะครับจากที่เจ้าหน้าที่เรียกเมื่อวานนะครับก็จะเป็นหมายเลขเจ็ดเก้าห้าหกแปดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ลำดับคิวคงเหลือของรุ่นที่สิบสามนะครับที่รอสัมภาษณ์อยู่เหลือแค่ สามพันสองร้อยสามสิบสอง คนแล้วนะ ผมเอามาเข้าสูตรคำนวณของผมนะครับจากที่เมื่อกี้บอกว่า หนึ่งจุดห้า ปีใช่ไหมครับตอนนี้เหลือ หนึ่งจุดสาม ปีแล้วนะครับนั่นคือประมาณปีกับอีกสามเดือนเท่านั้นเองนะครับไม่เยอะละ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี สำหรับผู้หญิงทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในรุ่นที่สิบสามอยู่แล้วหรือคนที่กำลังจะรอสมัครนะครับไป รุ่นใหม่ของรุ่นผู้หญิงนะครับที่จะไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ย ปีหน้ามีข่าวดีอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนจบคลิป หากคุณต้องการข่าวสารดีๆนะครับข่าวสารข้อมูลที่วิเคราะห์ข้อมูลในเรื่องงานต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอิสราเอลเกาหลีนะครับหรืองานประเทศอื่นๆก็ตามนะครับ ช่วยฝากกำลังใจนะครับให้กับทางช่อง Lungnoi ด้วยนะครับ คุณสามารถกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำช่องได้นะครับแล้วหากมีข่าวสารดีๆอีกผมจะทำคลิปมาเสนอข้อมูลให้ทุกคนได้รับทราบกันต่อไปนะครับวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ